รถพยาบาลนำเด็กชายวัย 7 เดือน ชาวลาว ที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดหัวใจเร่งด่วน เดินทางจากจังหวัดหนองคายค่ะ โดยมีจุดหมายปลายทาง ส่งให้ถึงมือหมอที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ระยะทางกว่า 500 กิโลเมตรค่ะ โดยออกเดินทางมาตั้งแต่เวลา 7:30 น.การนำตัวเด็กน้อยส่งโรงพยาบาลในครั้งนี้มีขบวนรถตำรวจคอยอำนวยความสะดวกตลอดเส้นทางค่ะ มีช่วงหนึ่งที่ขบวนรถขับผ่านด้านหน้าสถานีไทย PBS ของเรานะคะ ทีมข่าวสามารถจับภาพเอาไว้ได้ และการเดินทางในครั้งนี้มีกรอบเวลาที่จะต้องถึงจุดหมายปลายทางก่อนเวลา 14 นาฬิกาเพราะว่าเด็กมีภาวะตัวเขียวค่ะต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วนซึ่งระหว่างทางก็มีทีมแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
อืม
มีคนจำนวนมากอยู่ในเส้นทาง
อืม
แล้วก็มีส่วนร่วมในภารกิจสำคัญในครั้งนี้ แม้แต่คนที่แชร์ในภารกิจขอเส้นทางก็เป็นส่วนหนึ่งในช่วงเวลาที่มีความหมายของเด็กน้อยคนนี้ด้วยค่ะ
พันตำรวจเอกจิรัตน์กฤษจารุณพัฒน์รองผู้บังคับการตำรวจจราจร บอกว่าภารกิจลักษณะนี้มีไม่บ่อยนะครับปกติแล้วเนี่ยจะเป็นการอำนวยความสะดวกในการส่งอวัยวะเพื่อการรักษาครับแต่ครั้งนี้ค่อนข้างเสี่ยงครับเพราะว่ามีข้อจำกัดเรื่องระยะเวลาต้องหลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัดซึ่งวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากประชาชนเป็นอย่างดีครับ
ก็อย่างที่รับทราบกันอยู่ก็คือการรับส่งผู้ป่วยฉุกเฉินนะฮะและที่สำคัญก็คือโรคอวัยวะหัวใจนะครับที่อันนี้อย่างอวัยวะหัวใจเนี่ยอย่างตอนนี้ก็เริ่มรู้กันแล้วว่าออกมาจากผู้มอบมาถึงผู้รับเนี่ยใช้เวลาแค่4 ชั่วโมงแล้วก็ต้องลดเวลาการเดินทางเพื่อเพิ่มเวลาให้คุณหมอครับ แต่อย่างเนี้ย เพิ่งจะมีการประสานมานะครับประสานก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็มาไกลด้วยนะครับมาไกลครับราบรื่นดีครับเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่าปกติอาจจะมีแค่ ใกล้ๆกรุงเทพอย่างหัวใจใกล้กรุงเทพแต่เนี้ยมาจากไกลมากแล้วก็มีการประสานทางหลวงประสานทางกรุงเทพแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่เรียนไปแล้วก็คือตามเพจต่างๆเนี่ยให้พี่น้องประชาชนรู้ว่าอ๋อวันนี้จะมีนะสัญญาณไฟว่ามันก็เป็นการตระหนักรู้ว่าอ๋อขบวนนี้จะมาช่วยหลบทางเขาหน่อย
หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าแล้วทำไมไม่นำเด็กชายส่งโรงพยาบาลด้วยเฮลิคอปเตอร์นะคะมีคำตอบค่ะผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองคายบอกว่าเหตุผลก็คือเด็กมีอาการป่วยด้วยโรคผนังหัวใจรั่วแล้วก็อายุยังน้อยความกดอากาศนั้นอาจจะทำให้เด็กร้องจนตัวเขียวซึ่งไม่ปลอดภัยกับเด็ก
อืม
สำหรับภารกิจหลังจากส่งตัวไปผ่าตัดที่กรุงเทพแล้วถ้าดำเนินการเสร็จแพทย์ก็จะประเมินอาการอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าประเมินแล้วว่าปลอดภัยก็จะส่งตัวกลับมาพักฟื้นที่โรงพยาบาลหนองคายต่อจนผู้ป่วยอาการปกติจากนั้นก็จะส่งตัวกลับบ้านค่ะ สำหรับเด็กชายวัย 7 เดือนคนนี้เป็นผู้ป่วยในโครงการที่ใช้ชื่อว่ารักหัวใจเด็กน้อยข้ามโขงค่ะ
จุดเริ่มต้นครับเริ่มจากการที่ฝั่งไทยเราไปออกหน่วยร่วมคัดกรองเด็กที่ป่วยเป็นโรคหัวใจจากประเทศลาว 92 คนครับนี่เป็นความร่วมมือระหว่างเอกอัครราชทูตไทยณนครหลวงเวียงจันทร์กับสภากาชาดไทยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับแล้วก็มีอีกหลายหน่วยงานครับที่ช่วยกันในเรื่องนี้หลังจากนี้ก็จะมีการทยอยส่งตัวผู้ป่วยที่ผ่านการคัดกรองอีก 37 คนนะครับมาผ่าตัดรักษาที่ประเทศไทยโดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ส่วนใหญ่เขาก็จะผ่าตัดไปเปลี่ยนเส้นเลือดนะฮะแล้วก็ ขึ้นกับพยาธิสภาพของหัวใจนะฮะก็ ส่วนใหญ่เด็กที่มีภาวะผิดปกติคือเขียวแต่กำเนิดเนี่ยมักจะเป็น หัวใจผิดปกติแต่กำเนิดนะฮะซึ่งกลุ่มนี้ ถ้าไม่ได้รับการรักษาส่วนใหญ่เด็กก็จะติดเชื้อทางเดินหายใจแล้วก็เลี้ยงไม่โตส่วนใหญ่ก็เสียชีวิตฮะ
สำหรับการส่งตัวเด็กชาวลาวมารับการผ่าตัดที่ไทยผู้ป่วยอายุ 7 เดือนคนนี้เป็นผู้ป่วยรายที่ 2 นะคะ ผู้ป่วยรายแรกนั้นเป็นเด็กชายอายุ 10 เดือน เข้ารับการผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว ส่วนคนที่ 3 ที่อยู่ระหว่างการดำเนินการหลังจากนี้เป็นผู้ป่วยเพศหญิงอายุ 1 ปี มีภาวะหัวใจผิดปกติแต่กำเนิดค่ะ โดยแพทย์จะประเมินอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนจะนัดหมายวันผ่าตัดอีกครั้งค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมสบายดีพ่อแม่พี่น้องชูผู้ชูคนเนาะ คลิปนี้ต้องบอกว่า น้ำใจพี่น้องคนไทยที่มีให้คนลาวนี่ ถือว่าบ่จบบ่สิ้นจริงๆโดยเฉพาะอย่างที่บ่าวพันธุ์สิเว้าไปนี่ จริงๆแล้วบ่าวพันธุ์บ่เว้าก็คือสิบ่ได้เนาะพี่น้อง ในเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นน้ำใจของพี่น้องคนไทยที่มีให้ กับพี่น้องคนลาวเฮาเนาะพี่น้องโดยเฉพาะเรื่อง ที่มันกำลังดังอยู่ณปัจจุบันเนาะนั่นก็คือ เรื่องของหนูน้อยวัย7 เดือนที่เขาเจ้าแชร์กันหลายๆ ในเมื่อวานนี้เนาะ ที่มีรถขบวน ทีมแพทย์ นำส่ง โตด่วนมารักษาอยู่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์กรุงเทพมหานครนั่นเอง กับเขาเจ้าก็พากันแชร์กันเนาะ หลายบ่าวพันก็บ่ฮู้ดอกเนาะพี่น้องว่า คนไข้อยู่ในรถนั่นสิเป็นคนลาวเนาะบ่าวพันก็บ่ฮู้ดอกก็เห็นเขาเจ้าแชร์กันหลายหั่นแหละ แต่บ่าวพันก็บ่มีเวลาได้เปิดอ่านแล้วก็ได้เปิดเบิ่งเนาะ ก็จนเลิกงานมาบ่าวพันถึงมาเปิดอ่านแล้วก็มาเปิดเบิ่งว่า จริงๆแล้วคนไข้ที่เขาเจ้ากำลังนำส่งโรงพยาบาล จากหนองคายเข้ามากรุงเทพมหานครนั่น เป็นคนลาวนั่นเองเนาะพี่น้องก็ บ่าวพันก็เลยอยากออกมาเฮ็ดคลิปขอบคุณ ພີ່ນ້ອງຄົນໄທສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ລວມໄປເຖິງທີມແພດຈາກໂຮງບານໜອງຄາຍ ແລ້ວກະທີມແພດໂຮງພະຍາບານຈຸລາລົງກອນ ລວມໄປເຖິງເຈົ້າໜ້າທີ່ຜູ້ທີ່ອຳນວຍຄວາມສະດວກໃນຂະບວນລົດນ້ອງ ລວມໄປເຖິງຜູ້ທີ່ໃຊ້ລົດໃຊ້ຖະໜົນໃນເວລານັ້ນ ໃນເวลาที่รถโรงพยาบาลที่นำส่งตัวน้องมาโรงพยาบาลจุฬานั่นก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเนาะก็นี่คือน้ำใจของพี่น้องคนไทยที่มีให้กับคนลาวเฮาเนาะพี่น้องก็บ่าวพันธ์ก็ติดตามข่าวหลายๆข่าวหลายๆช่องหลายๆเพจเนาะพี่น้องเพิ่นก็มีการออกข่าวอิหยังเป็นก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรสำหรับเคสนี้เนาะพี่น้องนั่นก็คือเป็นหยังคือว่าเป็นเรื่องใหญ่มันเป็นการที่มันสิ่งที่มันมีน้ำใจซึ่งกันและกันเพื่อนมนุษย์นะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นการที่เดินทางแล้วก็มีการให้ความประชาชนให้ความร่วมไม้ร่วมมือแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรบ่ว่าสิเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆเขาเจ้าก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือให้อำนวยความสะดวกให้ขบวนรถจนเฮ็ดให้รถของเด็กน้อย7เดือนที่มาจากประเทศลาวจนมาฮอดโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ก็จนมาฮอดทีมแพทย์ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ปลอดภัยเนาะพี่น้องก็สิมีคำถามของพี่น้องคนไทยบางคนเนาะโดยที่เพิ่นก็คำถามของเพิ่นบ่าวพันธ์ก็ซาบซึ้งเนาะที่เพิ่นถามว่าเป็นหยังเหตุการณ์ขนาดนี้คือบ่ส่งน้องขึ้นฮอรีบฮอขึ้นหยังมามันจั่งสิไวโน่นนี่นั่นเนาะก็ทางทีมแพทย์อยู่ทางหนองคายเพิ่นก็ได้ออกมาอธิบายแล้วเนาะว่ามันเป็นเคสที่มันก็ยังเป็นเด็กน้อยเนาะพี่น้องก็ยังเป็นเด็กน้อยแล้วก็เป็นโรคหัวใจแล้วก็น้องก็มีอาการหนักพอสมควรเนาะน้องอาจสิช็อกในเวลาเดินทางนั่นก็สิเป็นได้คันเขาเจ้าส่งมาทางฮอนั่นมันก็บ่สามารถสิลงจอดได้ฉุกเฉินได้ทุกพื้นที่ว่าซั่นซะมันก็บ่คือรถเนาะคันรถคันเฮาเคลียร์เส้นทางดีๆบางทีน้องอาจสิมีอาการช็อกหรือหมดสติหรืออิหยังตามทีมแพทย์เพิ่นออกมาแถลงนั่นก็คือเฮาสามารถสิแวะโรงพยาบาลใหญ่ๆตามเส้นทางที่เขาเจ้าผ่านได้ตลอดเนาะพี่น้องนั่นก็คือที่เพิ่นออกมาแถลงเนาะก็บ่าวพันธ์ก็เห็นพี่น้องแสดงความเป็นห่วงเป็นใยต่อ คนไข้ຫັ້นพี่น้อง บ่าวพันกะเพิ่นกะฮู้อยู่ว่าเป็นคนลาวเฮา เพิ่นยังอยากให้แบบ เพิ่นเป็นหยังคือบ่ใช้ฮอใช้หยังอิหยังประมาณนี้ เพิ่นทั้งที่เพิ่นก็บ่ได้ห่วงเกี่ยวกับเงินที่งบประมาณที่เพิ่นจ่ายไปในการที่นำโตน้องมาส่งหมออยู่ในกรุงเทพในครั้งนี้ ทั้งที่ก็บ่ได้คำนึงถึงว่าต้องใช้งบประมาณเท่าใดเท่าใด เพิ่นก็ยังมีการคอมเมนต์กันแนะนำกันว่าเป็นหยังคือบ่ใช้ฮอใช้เครื่องบินใช้เฮลิคอปเตอร์โน่นนี่นั่นที่นำส่งน้อง มันจั่งสิไว จั่งสิสามารถช่วยเหลือชีวิต แต่ในที่สุดน้องก็ปลอดภัยดีแหละพี่น้อง ก็เฮาเห็นพี่น้องคนไทยแสดงความเป็นห่วงเป็นใยต่อพี่น้องคนลาวแล้วเนาะ บ่าวพันธ์ก็ซาบซึ้งในน้ำใจของเพิ่นเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าโครงการนี้ก็เป็นโครงการดีๆเนาะพี่น้อง ก็เป็นการร่วมมือกันระหว่างเอกอัครราชทูตไทยและก็ลาวเนาะพี่น้อง เพิ่นร่วมมือกัน ก็เป็นโครงการสภากาชาดไทย เพิ่นก็มีการช่วยเหลือคนทุกข์ยากอิหยังต่างๆ คนที่ด้อยโอกาสต่างๆ ที่อยากรับการรักษา โดยเฉพาะโรคหัวใจเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นโอกาสของคนลาวเฮาที่สิได้เข้ามารักษากับทีมแพทย์ที่มีความทันสมัยที่มีมาตรฐานอันดับต้นๆเนาะพี่น้อง อยู่ในประเทศไทย ซึ่งบ่าวพันธ์ก็เคยรู้จักหมู่คนหนึ่งเนาะ อยู่ในประเทศไทยนี่ เขาก็ได้เป็นโรคหัวใจคือกันเนาะ เป็นโรคหัวใจคือกัน ก็ได้รับหัวใจเทียมจากโครงการนี้คือกัน จากโครงการสภากาชาดไทย เขาเจ้าก็มีชีวิตใช้ชีวิตปกติ ก็เฮ็ดงานเฮ็ดการได้ปกตินี่แหละพี่น้อง จากโครงการนี้ก็บ่าวพันธ์เคยรู้จักกับคนผู้ที่เขาเจ้า เขาเอิ้นอิหยัง ได้รับโอกาสจากโครงการสภากาชาดไทยคือกัน บ่าวพันธ์ก็เห็นเขาเจ้าก็ใช้ชีวิตปกติเนาะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะพี่น้อง โครงการนี้ก็ได้หยิบยื่นไปให้พี่น้องคนลาวเฮานำเนาะพี่น้อง ให้คนลาวเฮามีโอกาส ก็ซึ่งคนลาวเฮาก็ได้รับโอกาส ถือว่าน้องคนนี้ที่ 7 เดือนนี่ก็เป็นเคสที่ 2 เนาะ เป็นรายที่ 2 ที่ได้รับโอกาสจากโครงการสภากาชาดไทยนี่เอง แล้วก็ยังมีอีกเด็กน้อย 30 กว่าคนที่รอการเข้ามารักษา รอคิวที่สิมารักษาเกี่ยวกับโรคหัวใจ เกี่ยวกับโครงการนี้เนาะ ก็บ่าวพันธ์ก็อยากให้โครงการนี้เขาเจ้าอยู่ไปนานๆ อยู่ไปโดนๆเนาะ เพื่อหยัง เพื่อสิได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกเฮานี่เองพี่น้อง เพื่อสิได้ช่วยเหลือผู้ที่ทุกข์ยาก ผู้ที่ด้อยโอกาสเนาะพี่น้อง ให้มีชีวิต มีลมหายใจสู้ต่อหั้นแหละพี่น้อง ก็บ่ได้มีหยังมากมายเนาะ ก็ผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่เขาเจ้าก็บางคนก็เบิดหนทางที่สิรักษาลูกแล้ว ยังดียังมีโอกาส ยังมีโครงการดีๆว่าซั่นซะ ยังมีโครงการดีๆที่ให้เขาเจ้าได้มีหวังสิเห็นลูกเขาเจ้ากลับมาเป็น เด็กน้อยที่เติบใหญ่ว่าซั่นซะเนาะ กะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง กะขอบคุญขอบคุณสู่ผู้สู่คนที่มารับชมคลิปบ่าวพันธ์